พุ่มหน้าพุ่มหน้าอยู่ผมอยู่พุ่มหน้าเฮ้ยเอาล่างก่อนเอาล่างก่อน อีลุงก่อนโดน เอามึงเนี่ยลุง อีลุง เอ้ยอีลุงไปแล้วยาปล่อยมา ปล่อยมันมา เอ้ยปล่อยมันมาไม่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 ป้อมแต่ป้อมเดียวไม่เป็นไร โอ้โหละลาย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 ไม่เข้าจริงดิ
Make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม ROV นะครับทุกคน ก็วันนี้ผมเล่นเป็นตัวสลิมนะครับหรือกระต่ายน้อยคอยรักนั่นเองเอามาป่าทุกคน เพราะว่าผมหยิบมาเพราะว่าอยากหยิบมาไม่ใช่นะครับ ฝั่งนู้นมีตัวแท้ง2ตัวนะครับผมมีโตโร่กับมอทอสเป็น SQ ด้วย เรามารอดูกันว่ากระต่ายน้อยจะป่าได้ไหมในแผ่นนี้นะทุกคน ก็เป็นการลองไปในตัวด้วยนะครับ ผมก็อยากรู้ว่ากระต่ายนะผมว่าคิดว่าน่าจะป่าได้นะเพราะว่าเป็นตัวที่ละลายแทงด้วยนะ ไฮยาเตะฝั่งผมไม่ได้หยิบมานะก็ละลายเหมือนกันนะทุกคน นี้ผมมาลองแบบ เอา carry ป่าดูเผื่อมันละลายได้ แต่ผมมีตัวฝั่งนู้นมีตัวล้วงผมนะเอมิลี่ผมลืมบอก ถ้าผมโดนล้วงก็จบเลย เราต้องแบบเล่น safe safe หน่อยนิดนึงนะทุกคน อันดับแรกก็นี่เลย ไหนจ่ายตังอะไรเด้อเธอพูดอะไรเนี่ยฮะสลิม เขาจะตายว่ะเมย์เขาจะตายแล้วทุกคน สลิมนี่ก็มี skill หนึ่งก็คือปา stun ได้ทุกคนมันดีก็ตรงนี้ครับ แบบว่า ยิ่งโดนไก่ยิ่งตันนานนะ เหมือนลาวิวนะทุกคน มา ขอ นี่ก่อน ขอไอ้สี่นี่ป่ะเอ๊ะ ผมสี่แล้วทุกคน เขาไม่กล้าบอกผมหรอกเขาไม่กล้าบอกหรอกโดน นี่ยังไงล่ะเห็นนะเห็นไหมทุกคน ปลาไกลๆถ้าโดนก็คือตันนานมากเลยนะครับอุ้ยแต่ฝั่งนู้นเหมือน เขาไม่รอผมเลยนะ ใจเย็นใจเย็น ผมก่อนอยู่โอ้โห ไม่เอาก็ได้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว มาหลอกผมจบแล้ว เสียดายมาก คือมันกระต่ายป่ามันในนี่ทุกคน ต้องรอของด้วยแหละรอเลนๆหน่อยนะนิดนึง ถ้าว่าไม่มีของก็ ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ดูของผมไม่ขึ้นเลยนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จมเตียนนิดเดียวปะโท ฮัลโหล เหมือนเขาจะขึ้นมาบนแล้วนะ เอ้ยมาที่ดีนี่ดิโอ้ช้าจริงเลยช้าจุงเบย ฟาร์มช้าด้วยแหละสลิม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค โดน มาแล้ว โอ้ยตายไอฮอนตายไปแล้วอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆแบบนี้ดีเฮ้ย ได้ดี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 เพื่อนได้ดีได้ดีอีลุงอีลุง โดนแน่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนลาวิว ยิงไปไหนก่อน ไหนว่าเทวนาถ อ๋อฝั่งนู้นมีเทลด้วยโอเค
โจมตี
จะพูดเพื่ออะไรสลิม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีโจมตี
เอมิลี่นี่ล้วงใหญ่เลยป่าปะเนี่ยโอ้โหป่าจริง
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไหวยังไม่นั่น เอออย่าไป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 ขอกลางก่อนขอกลางก่อนได้ปะล่ะขอกลางก่อนได้ปะล่ะ
รวมตัว
โอ้โหโดนหล่อยด้วย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ช้าไปหน่อย เดียว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แต่เอมิลี่ไม่มีฟิกนะเพราะว่ามันเอาพาณิชย์มาทุกคนเขาป่านะ โอ้เกมนี้ตึงเกมนี้ตึงตึงหรือเปล่าไม่รู้แต่เล่นยากอยู่นะผมมาเล่นยากสุดแล้ว <laughs> ไม่น่าหยิบสลิมเลยวะ น่าจะหยิบไฮยาเตะป่านะแต่มันฟาร์มช้าก็จริงแต่ว่ามี skill move มันแรงอยู่นี่อ่ะเพื่อนบอกผมเอาโบอยู่ผมโบอยู่เดี๋ยวผมบูไปแจกเขาให้ใจเย็นใจเย็น my friend ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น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 ไว้เย็นเย็นฮัลโหล โอ้ย
ขอโทษด้วย
โดน เอาดิเอาไอ้ลุงนี้เอาไอ้ลุงนี้เอาไอ้ลุงนี้ลุงนี้ลุงนี้ โอ้ยลุงไม่ได้แล้วว่ะ
เราชนะได้นะ
ตายไอ้ฮอนโอ้ เอ้ย หรือว่าผมโยนมาทุกคนไม่โยนหรอกเนาะ ขอใหม่ฮอนขอใหม่ว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปดีฮอนขอใหม่ผมตายไป2แล้วนะ
ถอย
ถึงเวลาฮีโร่แล้วแหละ
รวมตัว
เจ้าสลิมเอ๋ยเจ้าทำได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไป คีผมยังไม่ได้เลยนะครับ
ไม้ก่อน
เขาบวกอย่างเดียวเลยนะ ผมรอคีย์แล้วก็จะเอาเป็นไอ้ทารอนนะ แต่จริงทารอนก่อนก็ได้แหละ แต่ยาคีเพิ่มความแรงอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บนเอาแย่บนเอาแย่ ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวไปรับ mission complete ดีกว่าเฮ้ยมาหลอกตาโอ้ไม่ทันมาหลอกจริง ไม่ฮอนมาแล้ว
Enemy ultimate.
น้องเอาจริงนะ
Ally has been defeated.
มาทีว่ะเข้ามาทีว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
อย่างน้อยเขาไม่กล้าเข้าอ่ะแน่ๆอยู่พุ่มนู้นไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก อย่าหลอกให้หลงกลไอ้หนู การเงินโอ้ยเขาเดินสี่เลยนะ เดิน ช่วยกลางก่อนไหมล่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ฮายาเตะก็ดี
โจมตี
ไปโอ้โตโร่ถึกจริง
ขอ
โอ้โห โดนนะโดนใครไม่รู้โดนนะโดนนะไอฮอนจะตายแล้ว
Enemy onslaught.
โอ้โห โอ้โห ผมไม่เกิดจริงว่ะทุกคนผมไม่เกิดจริงว่ะ
Double kill.
เขามีเทลว่าผมคิดผิดนะเนี่ยเอาไอ้กระต่ายป่าเนี่ย ไม่เข้าด้วย
Your tower has been destroyed.
มาดิ
Has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
เอาแล้วไล่ดิรออะไรฮอนไล่ดิ เฮ้ยมันเอาคืนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนหายโอ้โห มันสวนปะ
Been defeated.
มันเตะสบายเลยเนี่ย คือมันบอกว่าหวานเจี๊ยบ มาแล้วคีมาแล้ว ต้องเอาเจาะว่ะทุกคน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาไม่ต้องเต็มมากหรอก
กลับไปกันบ้านก่อน
โอ้โหป้อมเขาไม่แหกเลยนะทุกคนเดี๋ยวมีแต่ป้อมเราที่แหก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มาใหม่ดีมาใหม่ดี ตายสามวันเนี้ยยังไม่ทำอะไรเลย You are my friend
super creep ถูกส่งออกไปแล้วระวัง Dark Slayer ให้ที
คิดผิดจริงไหมคิดผิดจริงนะเนี่ยเอาสลิมมาปาเนี่ยแต่แขวกแนวฉีกไง ฉีกเบต้าไง พุ่มหน้าพุ่มหน้าอยู่ผมอยู่พุ่มหน้าเฮ้ยเอาล่างก่อนเอาล่างก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อีลุงก่อนโอ้โห โดน เอามึงเนี่ยลุง
An enemy has been defeated.
อีลุง เอ้ยอีลุงไปแล้วยาคลิปยา
Down. An ally has been defeated.
ในลุงเว้ย
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
แล้วเพื่อนไม่เห็นหลังจริงเหรอโหเขาไปหน้าหมดเลยแล้วผมต้องเอาหลังก่อน อย่างน้อยเราก็ได้ลุงแล้วทุกคน เหลือใครอะเอมิลี่เหรอหรือว่า เช็ค อีเทลนี่ถ้าตันโดนก็สวยเลยนะ น่าจะไป เขาน่าจะไป dark นะ อยู่ไหมเนี่ย โอเคอยู่ เอมิลี่อยู่ ผมไม่มีแทงยืนผมต้องอยู่รวมแล้วแหละเปล่าต้องไปรวมแล้วแหละไม่ว่าผมควรรวมตั้งนานแหละ
Destroyed.
เอามันดีนั่นแหละเอามันดีเพื่อน
Defeated.
โอ้มันเพื่อนโถมหมดเลยป่ะ แล้วใครฟ้าป้อมมา ผมเหรอ
An enemy has been defeated.
กลับมาเร็วเพื่อน
ป้อมในของเรา
เอามาดีมาดีตัวโล่มาดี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  ละลายนะละลายนะละลายนะ อะไรทำลาย ดิเอามาร้อนมาแล้วด้วยมา มาฮะ
Has been defeated.
ตอนนี้คือหอกติดจรวดแต่บอกเลยผมบอกเลยคำเดียว เพื่อนเอ้ยมันเอาอ่ะเพื่อน
อิกนิส
โดน สวยเด้นี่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 หอกติดจรวดไปเอาต่อดิรออะไร อย่ารีรออย่ารอช้าแต่อย่างใดปล่อยมันมาปล่อยมันมา ปล่อยมันมา เอ้ยปล่อยมันมาไม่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  เอ้ย ได้ตัวเดียว
You have been defeated.
ถอย
Shut down.
ไม่มีใครยืนแทงกันเลยกันหน่อยได้หน่อยเดียวทุกคน
Enemy double kill.
ตายเอาลาบิวกลับอย่างนี้
Defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคเราออกเป็นป่าเต็มก่อน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เจาะ ขีไม่ออกแล้วนะเราจะออกเป็นป่าแล้วก็จะออกเป็นไอ้ มุรามาสะ เจาะ คือตอนนี้คือหอกผมแม่นอะ นี่นี่นี่ละลายจริงละลายจริง
You have defeated an
เฮ้ยเทลผมสู้ไม่ได้จริงว่ะทุกคน
enemy ultimate.
ต้องปาให้โดนตันเดียวนะ ฝั่งเรามีตัน2ตัวโอเค3ตัว น่าจะได้แล้วน่าจะได้ ผมไม่รู้เขาอยู่ไหน เฮ้ยไล่จริงเหรอเพื่อนโอ้ไม่ทันจริงว่ะ
Defeated.
โดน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  หอกดักหน้าอยู่แล้ว
You have defeated an enemy.
ไอ้เหี้ยเทียว เทียว เออสวย
ขอโทษด้วย
ลาวิวลาวิวนายทำได้เพื่อนลาวิวนายทำได้สวยเคลียร์คลิปดิ
An enemy
มีหน้า
defeated.
เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะ
มีนา
เพื่อนเราก็โหดเหมือนกันนั้นนี่อ่ะ อ๋อนี่มูลาผมลืม
Tower.
ถอย
ผมเซตก่อนนะผมเซตของแบบ
ฉันขอ
ตัวนี้ก็เจาะ
ขอบคุณ
ไม่จะออกเป็นมูลาก่อน
Your team has destroyed a tower.
มาดูก่อน ตี
Your team has destroyed a tower.
ขอเซตละกัน คือใครจะออกของแบบไหนก็ได้นะที่แบบว่าเอาไว้ละลายแทงนะ คือต้องเอา ไม่เล่นมุมนี้ไม่ถูก
ไม่มาอยู่ตรงนี้
เฮ้ย สวยดิเอาดิเอานี้ เอานี้ไอป่าเนี่ย
Ally has been defeated.
โอเคได้ป่าแล้วเหลือเทล
Been defeated.
ยิงสลังยิงฟรีๆสปอร์ต
An ally
เฮ้ย
has been
ชิบหายผมตายว่ะ
ถอย
โอ้โหหน่อยเดียว
An ally
สวยดีลาวิวสวย
Ultimate.
เออได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร
Shut down.
มาหลอกเกิดอยู่
ชนะได้นะ
คือแบบ skill move ไม่มีนะผมอะ เป็นนี่ละการ ต้องการพัฒนาไว้ก่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตีโจมตี โฮโร่
เดี๋ยวเราจะเอาเป็น
Your tower has been destroyed.
กำลังรอเกิด
โอเค ไปป้อมแต่ป้อมเดียวไม่เป็นไร
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอ้โหละลาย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  ละลาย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 ไม่เข้าจริงดิ ละลาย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  เกือบ โอ้ยแม่งเอ้ย
Defeated an enemy.
ละลายไม่เข้าอะไรวะ
ถอย
เฮ้ยไปอยู่โอ้ยตายปะเนี่ย สวยเอ้ยเทลต้องเล่นระยะไกลว่ะ
An ally
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายฮอนละฮอนชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอาเทลว่ะอยากได้เทลว่ะเพื่อนอยากได้เทลว่ะเทลว่ะ
ถอย
ก็ถอยอยู่แล้วครับพี่ผมถอยแล้วเพื่อน เคลียร์ wave อย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทลมันฟรี ชิบหายแล้ว
An ally has
สวยดิ
defeated.
เออแค่นั้นแหละ
Defeated.
พยายามอยู่เพื่อน พยายามอยู่เพื่อนผมพยายามอยู่เพื่อนผมพยายามอยู่เพื่อนโอเค
Enemy has been defeated.
เอมลี่อ้อมแล้วเอมลี่อ้อมขวาแล้วอยู่ขวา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  เอออยู่พุ่งขวามาเราเปิดดิ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเคอยู่นู่น หันสวย
Enemy has been defeated.
อีลุงตึงตึงว่ะ
โจมตี Dark Slayer
ไม่มันอยู่พุ่มหน้าเอาไม่ได้จริงว่ะ <coughs> มาดิมาดิ
รวมตัวโจมตี Dark Slayer โจมตี
ไอ เออได้อยู่ได้อยู่เลยมันกันละโอเคหลอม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 ดักหลอมหลอมเลยอย่างนี้ ซอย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 โอเคสวย
ดีมาก
ต้องขึ้นไปตัวโล่มาเยอะวะ มาทีป่ะ เดี๋ยวที แล้ว
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่ ถอย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ถอย
เออถอยมาก่อนดิถอยมาก่อนดิใจเย็น ไม่มีบูเล่นผมไม่มีบูเล่นขอบูขอบู
ถอย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ลูดขวาลูดซ้ายลูดซ้าย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้ยมันเตะหมดเลยไหมน่ะ
Ally has been defeated.
โอเคคือกันอยู่
Double kill.
ติดคือกันอยู่ตัวเดียว
An enemy has been defeated. Ultimate.
ตายจบ
Ultimate.
ไอ้ฮอนตึงเกินว่ะ
ศัตรูเลย
เอ้ยไปอยู่เออโอ้ยเหลือ
ศัตรูเลย
ไอ้ฮอนมันตึงเกินว่ะเพื่อน
โจมตี
เออ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเหลือ เข้าดีคีบเข้าดีเข้าดี
Your team has destroyed a tower.
แทงดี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  เอ้ยฮอนมันเอาว่ะไอฮอนมันเอาเรื่องว่ะทุกคนสลิมว่ะ เกมนี้ตึงจัดผมบอกเลย คือแบบ สลิมละลายแท้งอ่ะทุกคนผมบอกแค่เนี้ย คือถ้าเข้าแบบว่าไอตัวบล็อกอะไรนะไอตัวกันนะที่มี creep อยู่อ่ะคือมันสามารถแบบบล็อกได้อ่ะไม่มีเพราะว่าเอมิลี่ไม่มี flick ด้วยไง ประเด็นประมาณนั้นนะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะทุกคนก็สลิมป่าก็เอาไปเล่นกันได้นะทุกคนแต่ก็ระวังโดนล้วงกันด้วยแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.